ไอ
มานะครับ วันนี้เราจะมารีวิว
เออ
มะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำหอม ของสวนกะทินะครับ
อืม
นี่
กะทิชาวเกาะ
อืมกะทิชาวเกาะ
เอาหกไหม มึงก็ทำคือเถอะนี่เจ้าของเขาทำอย่างนี้
ไหน
หก
<laughs>
หกจริงกว่า
เจ้าของก็ทำอย่างนี้
หกจริงกว่าเดิมเอาชิม
นี่นี่นี่ชิมในจานให้โชว์เลยนี่
เออ อร่อยไหมบอกพี่น้องด้วย
หืมหวาน หวานหอม
มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์บ้านแพ้วราชบุรีเด้อพี่น้องเด้อนี่
เฮ้ย
เหลืออยู่สามลูก
หอมหอมหอม
มันไม่แก่พี่น้องจ้า ดูเนื้อมันก่อน
ทันคนกิน
ไม่ทันคนกินเลย
โห หอมจริงๆอ่ะ
ตั้ง
อ่ะชิมชิมชิม
ตั้งอะไรจนเป็นพันลูก
อืม
ไม่ไหนให้
คือหอมแบบขนาดไม่เผานะ
หอมไหม ดูฟิวหนาคน
ขนาดไม่เผานะ
ชิม อืม
เกมพุ่งเลย
ไว้เราด้วย อืม
ที่โลดลงอยู่แล้ว
หอม
มา
หวาน
หวานเนาะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะดูเนื้อดูเนื้อ อืม อือหือ
เออ หวานว่ะ
อร่อยว่ะ
เออ ว่างั้นอ่ะ อร่อยหอมเนาะ
หวาน
อืม
ผมว่ามันอร่อยกว่าเผาอีกอะแม่ มันหอมแบบหอมหวานฉ่ำเลยอะ
อืม
หอมแบบจะ
เออ
ครับ
ห้อยน่ะจะห้อย
เอาเอาหมดเลยค่ะ
ครับ
จะห้อยไปว่า
อันนี้ให้แนน
อร่อยแบบไม่ต้องเผาเลยเนี่ย
นี่ confirm เด้อพี่น้อง
confirm confirm อร่อยจริง
บ๊ายบาย อร่อย